สวัสดีครับ
ครับผม
พบกับรายการ
เที่ยวไปสไตล์ไชยภัทรครับท่านผู้ชม
ครับผมแหมวันนี้เป็นไงอากาศดีเห็นไหมบอกแล้ว
<laughs> อากาศดีมาก ครับผม
ก็ พออากาศดีเราก็ต้องมาท
ที่สวน
ี่สวน
อยากได้บรรยากาศดีๆแล้วต้องมาที่สวนนะครับ
ใช่ ครับผม นั่น
วันนี้เรามาเยือนสวน คลอง12หนองเสือ หนองเสือก็คือปทุมธานีครับผมนะ
ครับผม ก็เท่ากับก็ยังอยู่ในปทุมธานี
ก็คือเขตชานเมือง
ชานเมือง
ครับผม
โอ้โหแต่บรรยากาศดีมากเลยดูเป็นสวนเป็นอะไรดีมากเลยอะ
ฮะ คือโล่งโจ้ง
โล่งโจ้ง
<laughs>
โล่งโจ้งครับผม
ครับผม
ก็วันหยุดก็มีโอกาสมาเที่ยวสวนกัน
ครับ
การมาเที่ยวสวนถือว่าเป็นการพักผ่อน
ครับผม
เนาะ
เขาเรียกว่า มา สูดให้ปอดมีพลังหน่อย
มีพลังแล้วจะมีเงินเข้ามา
นะ ครับผม
ตอนนี้เงินเยอะแล้วนี่ได้พลังเยอะ
อากาศดีพลังเยอะครับเต็มกระเป๋าแล้วครับผม
เต็มกระเป๋าแล้ว <laughs> ครับผม
<laughs> ครับ
เอ๊ะไอแล้ววันนี้มานี่ เราต้องมายังไงคือบางคนเนี่ยตอนนี้ช่วงโควิดใช่ไหม
ฮะ ฮะ
ช่วงเขาเรียกว่าอาจจะเป็นช่วงที่มีโควิดอะไรเงี้ยอาชีพแต่ละอาชีพก็ เริ่มลำบากขึ้นคือการเสริมอาชีพลำบากขึ้นเพราะว่าต่างคนต่างก็มีขายของขายก๋วยเตี๋ยวก็มีคนขาย
ฮะ ครับผม ครับ ครับ
แข่งขันกันเยอะเนาะ
อ่า
ไอจะทำไก่ย่าง
ฮะ
ก็มีคนแข่งขันกันเยอะ
มีแต่ พ่อค้าแม่ค้า
มีแต่ว่าค้าไม่ค้า
คนซื้อไม่ค่อยมี
ครับผม
ครับคนซื้อน้อยนะครับผม
ครับผม
ช่วง ยุคประหยัด
ยุคประหยัด
เพราะฉะนั้นเราต้องมาแบบพิธีพอเพียงมาเที่ยวสวนเข้าป่า เข้าสวนกัน
ครับ ครับผม
นะครับวันนี้เราพามาที่สวนของนายฮงหรือว่าเฮียฮงลำลูกกา
ลำลูกกาครับมีชื่อเสียงอยู่แล้วเนาะครับผม
นะครับผม นะครับมาดูพิธีการ คุณชอบหอยไหม
หอยนี่ผมชอบอยู่แล้วครับผมเพราะไปไหนเราจะคัดสรรเรื่องหอยมาก
ก็ผมเข้าใจว่าทุกท่านท่านผู้ชมที่กำลังชมพวกเราอยู่ก็
ครับผม
ชอบหอยกันทุกคน
ครับผม
เพราะฉะนั้นเราจะพามาฟาร์มเลี้ยงหอยของนายฮง
โอ้โหมีฟาร์มเลี้ยงหอยเลยเหรอ
ฟาร์มเลี้ยงหอย
โอ้โหนี่ถือว่าถ้าเราพามาเที่ยวนี่ก็ถือเป็นความรู้
เป็นความรู้ทฤษฎีใหม่ในการเลี้ยงหอย
ครับ
หอยเชอรี่
หอยเชอรี่
นะครับการเพาะพันธุ์การอนุบาลตั้งแต่ไข่เล็กๆจนมาเป็นลูกหอยและเอาไปนำไปขายที่ตลาด
โอ้โห ครับ ครับผม
เนี่ยช่วงนี้ก็คนนิยมมากเอาไปตำหอยเอาไปใส่
โอ้โห
อะไรต่อมีอะไรยำก็ได้อะไร
นี่ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็น เขาเรียกอะไรเป็นหอยนี่คือเป็น
เศรษฐกิจ
อีก
ที่สามารถทำเงินให้เราได้
ใช่ถูกต้อง
ครับผม
เมื่อก่อนมีแต่คนแบบใส่ตามทุ่งไร่ทุ่งนาเนี่ยหอยเยอะเชอรี่เยอะ
หอยเชอรี่
ใส่ยาฉีดยา
ทิ้ง
ทิ้งไป
แต่ทุกวันนี้คนนิยมชอบกินอร่อย
โอ้โหนี่คือทรัพย์สินที่ทิ้งไปเลยนะเนี่ย
ครับผมโดยเฉพาะพี่น้องอีสานนี่ชอบกินมาก
แล้ว เมื่อก่อน เสี่ยทำนาเป็น100 ไร่ แล้วหอยเชอรี่เยอะมาก
ครับ ฮะ
แล้วทิ้งเงินไปเท่าไหร่ตอนที่เอาหอยไป
โอ้โห
ถูกไหม
ก็คือฉีดเลยเพราะมันกินต้นข้าว
มันกินข้าวใช่
เราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่ทุกวันนี้
ยุคนี้มันกลับกันแล้ว
เราต้องมากินหอย
ใช่ถูกต้องครับผมเอ๊ะหรือจะกินเลยดีกว่าไหม
ครับเราไปเลยนะ
<laughs> ไปหาเจ้าของสวนดีกว่า
ครับผมไปหาเจ้าของสวนครับ
เจ้าของฟาร์มหอย
ครับผม
ครับ
มีเขาทำหลายอย่างที่
เอาเหรอ
กล้วยมะนาว สับปะรด
โอ้โห
ไอ้สาวรส
เสาวรส
หน่อไม้
ครับ
อะไรต้นฝรั่งฝรั่งขี้นกฝรั่งอะไรแล้วก็
ครับ ครับ ครับ
มีเลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่
ครบเลย
แล้วก็มีเลี้ยงกบด้วยแต่ว่าเราน่าสนใจเราจะมาพูดถึงเรื่องหอยวันนี้นะ
โอ้โห ครับผม
เอาเรื่องหอยเป็นหลักครับท่านผู้ชม
ครับผม
ครับไปเลย
ไปเลยดีกว่าครับผมไป
เชิญครับผม
ครับผม
ครับท่านผู้ชม
เราต้องไปตามหา
เจ้าของหอย เจ้าของฟาร์มหอย
คือ ง่ายๆคือเจ้าของหอยเนี่ยเขาจะรู้มากกว่าเรา
ก็จะรู้เกี่ยวกับหอยอ่ะ
ครับเพราะว่าเราอาจจะไม่รู้ หอยขนาดไหนมียังไงหอยดีหอยยาวหอยสั้นอะไรว่าไป
หอยเล็กหอยใหญ่
ใช่
หอย ขาวหอยดำหอยสีทอง
เราคือเนี่ยเราจะไม่รู้
เราจะไม่รู้
ต้องไปถามกับผู้รู้
ผู้รู้
คำวอดในเรื่องวงการ
ผู้ วงการหอย
ไปโอ้พูดนะ
เขาบอกว่ามาหอยมาดูหอยที่สวนเขาเนี่ย
เดี๋ยว ครับ
มาจับหอยได้เลยไม่เสียตังค์
พูดไปเล่นไป
จับได้เลย
ถ้าผมจับปั๊บ
ก็ไม่ต้องเสียตังค์
โอ้โหงั้นก็ได้เรื่องดิ
จับได้ คุณชอบจับหอยแบบไหนหอยเล็กหอยใหญ่มาจับได้เลย
เดี๋ยวท่านผู้ชมเห็นเขาก็อยากจะจับมั่งไป
มาเลยครับ
ตามหาเจ้าของ เจอเลยเหรอ
นี่ครับผม
ทำไม โอ้ เนี่ยพูดพอพูดไปดีเพราะเขายิงเลยครับผมสวัสดี
ครับผม
สวัสดี
ครับ
สวัสดีคร
ครับ
ครับผมครับนี่ครับแนะนำนี่เจ้าของสวนเลย
ับ
ขออนุญาตยืนนิดนะครับ แนะนำนี่ครับชื่อ เฮียฮง
ชื่อเฮียฮงครับ
เรียกง่ายๆว่า
ฮงครับสั้นๆเลย
หงอย่างเดียว
ครับผม
หง ก็ผมบอกแล้วว่าส
นั่นไง
ง่ายๆครับ
วน
สวนนายฮงครับ
สวนในหง
โอ้ตอนแรกที่เราคุยกันคุณบอกว่าผม เฮียฮงลำลูกกาแล้วก็อะไรนะยาวๆผมก็เลยสับสน
คือตอนนี้ มาที่สวนเนี่ยต้องบอกว่าสวนในหงอย่างเดียว
สวนในฮงเลย
ตั้งอยู่ที่
หนองเสือคลอง12ครับ
นี่คลอง 12หนองเสือ
นี่ครับผมครับนี่ครับ
นะครับอำเภอหนองเสือ
แล้ว ในมือนี่คือ
หอยเชอรี่ครับ
หอยเชอรี่โอ้โห
ผมบอกแล้วคนชอบหอยก็ต้องจับหอย
จับ
ผม
เดี๋ยว
จับได้ไม่เสียตังค์ครับ
ไม่เสียตังค์ พูดเป็นเล่นไป
ขอจับหอยหน่อย
นี่ครับกำลังผสมพันธุ์กันเลยเด้อ
โอ้โหตัวนี้กำลังผสมพันธุ์เลยนี่ครับ นี่นะครับกำลังผสมพันธุ์กันเลยนี่นะครับเห็นไหมฮะ การผสมพันธุ์ของหอย
หอยเชอรี่ใช่ไหมพี่เนี่ย
ใช่หอยเชอรี่นี่กำลังผสม
เอ๊ะทำ
นี่จับคู่เลยเนี่ย
พันธุ์เลย
ไมตัวนี้มันเป็นสีตรงนี้อะพี่ อันนี้หอยแบบ อันนี้หอยดำ ใช่ไหมให้
ครับหอยเชอรี่
อันนี้นี่
หอยเชอรี่
อันนี้ล่ะ
เหมือนกันครับ
อันนี้มันทำไมสีมันต่างกันพี่
ก็เปลือกเขาจะสีนี้เองครับ
สี
อ๋อ
อ๋อ
มีอีกแบบหนึ่งคือ
หอยสีทองนะ
ใช่เชอรี่สีทอง
เชอรี่สีทอง
อ๋อเขาเรียกว่าเชอรี่สีดำกับสีทอง
อยู่ ที่โน่นครับใช่ครับ
มีสองหอย
นี่ผมถามนิดครับเฮียเพราะว่าเอาง่ายๆดีก่อนนะทฤษฎีง่ายคือ นึกยังไงครับถึงมาเลี้ยงหอยเชอรี่เนี่ย
อืม
คือยังไงคือ อยากทดลองหรือชอบ
ชอบหอย
ทดลองเลี้ยงครับเพราะว่าเห็นว่าตอนนี้มันเริ่มน้อยแล้วคนก็นิยมกินด้วย
อ๋อทดลองเลี้ยง ครับ
ครับ
ผมว่าเป็น
ผมก็เลยเอามาลองจับมาจากในคลองแล้วก็เอามาใส่กระชังลองเลี้ยงดูครับ
แล้วผลเป็นไงครับพอเลี้ยงในกระชังแล้ว
ไข่เยอะมากเลยครับแล้วก็มาแยกใส่บ่ออนุบาลไว้
โอ
เพราะว่าตอนนี้เพิ่งเริ่มเลี้ยงได้ประมาณสักเดือนกว่า
้ เดือนกว่า
เดือนกว่า
ๆครับเพิ่งจะเริ่มเลี้ยง
ลงทุนเยอะไหมพี่
ไม่ได้ลงทุนกระชังครับตอนนี้
กระชัง
อ๋อแค่
อาหารไม่ได้เสียค่าอาหาร
อย่างเดียว
นะ
โอ้โห
เอาอะไรเลี้ยง
มีแหนมีสาหร่ายมีดอกจอกครับ
อ๋อ
มี
เดี๋ยวสักครู่พาเราไปดูด้วย
แล้วก็ ครับใส่ต้นยาวาให้เขา
ครับ
ก็อยู่แบบธรรมชาติเลย
ธรรมชาติ
ครับ
คือเอาสมดุลธรรมชาติของเขาเหมือนเดิม
ใช่ครับ
แค่เราเอากระชังมาล้อมแค่นั้นเอง
ใช่ครับให้เขาอยู่ในกระชัง
อ๋อ
นี่ท่านผู้ชมลมแรงมากเลย
ครับ
อยากบอกว่าถึงลมแรงขนาดนี้คุณจับหอยขนาดนี้ไอ้หอยนี่มันหน้าด้านมากเลยมันผสมพันธุ์กันไม่อายพวกเราเลย
พูดง่ายๆครับ ถ้าพูดภาษาหยาบๆก็ซี่กันไม่หยุดหย่อน <laughs> เราก็
นี่เขาเรียกว่าการผสมพันธุ์
ขออนุญาตเอาเขาลงคือ โอ้โหถือว่าเมื่อก่อนเนี่ยรู้ไหมก็ที่บอกเกริ่นๆตอนแรกว่าหอยเชอรี่เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยชาวไร่ชาวนานี่ โอ้โห
เบื่อทิ้งอย่างเดียว
ทิ้งอย่างเดียว
ก็คือใช้ยา
เพราะว่าเขา
ฉีดเพราะว่ามันกินต้นข้าวครับ
คือ เป็นต้นข้าวเขาก็เลยทิ้งแต่ตอนนี้ไม่ได้แล้ว
ต้นข้าว ครับผม
เพราะมันคือ
เป็นเศรษฐกิจที่สามารถทำเงิน
รายได้
ทำรายได้ให้กับเกษตรกรได้
มหาศาลด้วยนะไม่ใช่ว่าธรรมดานะครับ
ใช่ครับผม กิโลหนึ่งเนี่ยแพงไหมพี่
ตกเท่าไหร่ครับ
น่าจะตกประมาณกิโลละ40 บาท
กิโลละ40 บาท
กิโลหนึ่งก็ไม่เยอะหรอกเพราะมันมีน้ำหนักครับ
น้ำหนักแต่ถ้าแกะแล้วอ่ะ
ถ้าแกะตาแล้วอยู่ประมาณโลละ120
แกะแล้ว
นี่เป็นไงนี่คือ
ครับ 120 130นี่น่าจะได้อยู่
เป็นไงเอ๊ะเราเปลี่ยนอาชีพดีไหม
คืออย่าไปแย่งอาชีพพี่เขาเลยครับ
ไม่ก็คือเอาก็
อ๋อมาเรียนรู้เหรอเราไปทำที่ใหม่
มาเรียนรู้ เรื่องหอย
ก็สามารถเรียนรู้ได้
เรียนรู้ได้
ท่านผู้ชมที่ติดตามรายการพวกเราอยู่เนี่ย
ครับ
ค่อยๆเรียนรู้ได้
ใช่
แล้วก็เดี๋ยวเราจะให้เบอร์ตอนท้ายนะเผื่อจะ
ตอนท้าย
ท่านอยากจะเรียนรู้หรือว่าอยาก
เรื่องหอย
เรียนรู้เรื่องหอยหรือว่าอยากจะมาทำเกี่ยวกับการเลี้ยงหอยนะครับผมเดี๋ยวเอาไว้เหมือนเดิมกันนะพี่นะ
ครับผม
ครับ
เอาไว้ครับเขาเดี๋ยว
อ้าว
ตัวใหญ่มากนะ
สีนี่จะผสมกับว่า
เดี๋ยวจะ
เดี๋ยว
พาไปดูบ่ออนุบาลครับ
ไปดู
มีบ่ออนุบาลด้วย
หอย ครับ
ขั้นตอนการเลี้ยง
ครับผม ขั้นตอนการเลี้ยง
นะฮะท่านผู้ชมตามมาครับ
ไป งั้นเดี๋ยวตามมาหน่อยครับผมว่าบ่ออนุบาลเขาเป็นไง บ่ออนุบาลกับบ่อมหาลัยนี่เหมือนกันไหม
นี่คือบ่ออนุบาลครับ
อ๋อนี่คือบ่ออนุบาลนี่ครับบ่ออนุบาล
เชิญครับเชิญครับ
นี่ครับ ท่านจะเห็นนะครับว่าบ่ออนุบาลมันเป็นอย่างนี้นี่นะครับมองเห็นอยู่นะครับมองเห็นในกล้องเราอยู่
นี่นะ
แล้วไอ้ที่ใส่ลอยน้ำนี่คือ อันนี้คือไข่ใช่ไหม
ใช่ครับไข่ก็ จับมาจากข้างกระชังของพ่อแม่พันธุ์ครับ
พอไม่ผ่านแล้วก็คือเอามาใส่ไว้ในนี้
ใช่ครับแล้วเดี๋ยวเขาก็จะแตกลงไปอยู่ในน้ำเอง
เดี๋ยวขอ อันนี้ขออนุญาตยกนิดได้ไหมครับ ได้อยู่ใช่ไหม
กล้องเราตามมาใกล้ๆมา
นี่ตัว
โอ้ตัวเล็กๆ
นี่ครับพอหลังจากออกไข่แล้วก็จะมาเกาะตัวเล็กๆอย่างนี้นะครับ
ใช่
นี่เห็นเลยนี่ตามใบไม้
อันนี้ จะออกก่อนก็จะตัวใหญ่หน่อย
อันนี้ออกก่อน ครับผม โอ้โหนี่ครับ นี่เขาเรียกว่าง่ายๆเลยเนี่ย
ใช่
พิธีเลี้ยง
นี่ไง
วิธีเลี้ยงนี่ครับ
นี่ครับเยอะเลยตัวอยู่นี่
โอ้
โอ้ครับ
ครับ
เป็นร้อยเป็นพัน
ครับ
ครับผม
ลูกเล็กๆ
ก็จะ
อ๋อ
มาเกาะอยู่ตามหญ้าวาตาม
ครับ ยาวานี่
ใช่
คือ
สาหร่าย
ง่ายๆคือง่ายๆเลยแล้วก็ อาหารนี่ก็คือในคลองนี่เลย
อาหารก็อยู่รอบๆเราเนี่ยครับ
นี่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 
นี่คืออาหารเนี่ย
นี่บ่ออาหารเลยครับ
เสียตักอาหารให้เขาดูหน่อย
ใช่แล้วก็ใส่ลงไปในนี้เลยครับ
สาหร่ายนี่ครับท่านผู้ชมครับนี่อาหาร
นี่คืออาหาร นี่คืออาหารหอย
ใช่
เป็นเขาเรียกว่าสาหร่ายเป็นแหนก็ได้เป็นสาหร่ายก็ได้นี่
ครับ
คือใส่ลงไป
ใส่ลงไปเดี๋ยวมันจะกินเอง
แล้วเขากินอันนี้เองใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่ครับ
อ๋อ ถึงว่าอย่างนี้พวกเรากินหอยแล้วก็สุขภาพดีดิ
นี่เป็นธรรมชาติ
เพราะว่าเราก็กิน
เลี้ยงแบบเราเลี้ยงแบบธรรมชาติครับ
เอสเฮียอย่างนี้กินหอยก็ไม่ค่อยแก่เพราะมันกินสาหร่าย
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ธรรมชาติ
เพราะว่าสาหร่าย
ไม่มีพิษครับ
<laughs>
สาหร่ายนี่ทำให้ไม่แก่นะ
ใช่ครับ
ไม่มีพิษมีภัยครับ
โอ้โหเดี๋ยวหันมากินหอยกันเพียบเลยครับ
ใช่ อืมครับ ตอนนี้คนก็กินกันเยอะอยู่นะครับ
ผม เอ๊ะก็บางคนก็แอบไปกิน อ๋อ คนละประเด็น
ดีกว่า
อ้าวอ้าว
อย่าพูดถึงเรื่อง
เลี้ย
อ้าว
ครับกินเลี้ยง
งเอาเลี้ยง
กินเลี้ยง
อ้าว
อ้าว เดี๋ยว
มาดูไข่หอยที่พ่อแม่พันธุ์เขา
อ้าว มาดูพ่อแม่พันธุ์ก่อนครับอ้าวมา
ที่เขาออกไข่
อันนี้คือพ่อแม่พันธุ์นะครับ
อันนี้คือบ่อพ่อแม่พันธุ์ครับ นี่ไข่
อ๋อนี่คือบ่อพ่อแม่พันธุ์นะครับมาดูนะครับ
อ้าวหล่นลงไปแล้ว
นี่มันจะ
อุ้ยหลุดลงไปแล้ว
นี่ครับไอ้เฮียถ้าเกิดไข่ตกไปเงี้ยแล้วว่าไอ้เขาจะกินไข่ไหม
เดี๋ยวผม
กินครับ
จะหยิบแล้วก็ไปวางใส่
อ๋อครับผมอ่ะ
กระชังครับ
ครับนี่
ปกติก็จะจับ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 หยิบหยิบแล้วก็เอาไปใส่
นี่คือ นี่ท่านผู้ชมดูนะครับหอยเขาจะ
นี่ครับ
ขึ้นมาไข่ตามเนี่ยตามกระชังในข้างๆกระชังเกาะไว้แล้วก็
นี่ครับ
เจ้าของเฮียนี่เขาก็จะเฮียฮงเขาก็จะหยิบหอยไอ้ไข่เนี่ยเพื่อเอาไปใส่
บ่ออนุบาลครับ
ในกระชังบ่ออนุบาลนะครับ
ใช่
พี่ทำไมไม่ปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติเกิดเองโตเอง
ก่อนที่จะเป็นขั้นตอนของเขา
พ่
อย่างนี้แหละพี่
อแม่เขากินลูกครับ
อ๋อพ่อแม่เอากินลูก
อ๋อไม่งั้นจะกินไข่มัน
พ่อแม่เขากิน ลูกเลยครับ
กินลูกเล็กๆมัน
ครับผมไปก็แล้วต่อขั้นตอนต่อไปคือเอามาใส่ในนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อขั้นตอนต่อไปก็มาใส่ในนี้
เราก็ จะจับแล้วก็มาวางใส่
อ๋อในนู้น
ในนี้ครับ ใช่ นี่ครับ
เขาเรียกว่ามาอนุบาล
อนุบาล
ใช่
นี่บ่อนี้บ่ออนุบาล
แล้วเดี๋ยวเขาก็จะลงไปอยู่ในน้ำเอง
อ๋อเขาจะลงไปอยู่ในน้ำ
มันก็จะ
ง่ายๆครับก็คือเราเลียนแบบธรรมชาติ
เอง ง่ายๆเลย ธรรมชาติใช่
ครับ ก็จะอยู่แบบนี้ครับ
อ๋อ
แค่เรามาจำกัดพื้นที่ให้เขาอยู่ในกระชัง
ครับผม นี่ตอนแรกผมมาดูครั้งแรกว่าเอ๊ะใครมาตากกล้วยตากหรือปลาแห้งอะไรอยู่ในนี้ <laughs> งงไง
ไข่หอย
ไข่หอยไอเราก็งง
น่ารักดีพี่สีชมพูด้วย
เอาเหรอ
ครับ
ผมนึกว่าไข่แมงดา
นี่คุณรู้ไหมว่าเทคนิคเขามี
ก็หวังว่าทุกท่านกับพวกเราคงจะมีความรู้ไม่มากก็น้อย
ถูกต้องครับ
นะครับผม
โอ้โหแล้วถ้าเกิดเฮียครับถ้าเกิดเนี่ยการเลี้ยงหอยเนี่ยผมฟังแล้วเมื่อกี้ที่เราสัมภาษณ์กันเนี่ยรู้สึกว่า มีประโยชน์และเป็นเศรษฐกิจอีกชนิดเขาเรียกว่าอีกอย่างหนึ่งเนาะ
ที่สามารถทำเงินให้
ที่มาทำรายได้ให้
ครับ
เกิดมีคนเขา อยากจะเลี้ยงตามหรืออะไรเนี่ยก็ดูอย่างนี้ก็เลี้ยงตามได้เลยใช่ไหม
ครับ ผมว่าที่ผมทำเนี่ยคือ เลียนแบบธรรมชาติทั้งหมดเลย
อ๋อนี่อะไรมาธรรมชาติ
เหมือนที่เขาอยู่ในคลอง
ใช่
ครับ เราก็จับเข้ามาแต่จำกัดพื้นที่ให้เขาอยู่ในกระชังเฉยๆครับ
อ๋อ จำกัดพื้นที่
ใช่
ครับ
ก็คือเขาอยู่ในการดูแลของเราอ่ะ
เพราะปกติเขาจะอยู่ทั่วไปใช่ครับ อันนี้เราก็จำกัดพื้นที่ให้เขาอยู่ในกระชัง
อ่าฮะ
ครับ เพื่อเราจะได้ดูแลได้
สะดวกขึ้น
ง่ายครับ สะดวกง่ายครับ แล้วก็ให้อาหาร
อ๋อครับผม
ง่าย
อ่านก็ง่าย
ครับ
โอ้โหนี่
ฮะ
ครับคือตอนนี้ถือว่ามี
เพิ่งจะเริ่มต้น
เริ่มต้นด้วย
ครับเพิ่งจะเริ่มต้นทำ
ใช่
ก็คือ
ทดลองอยู่นะครับอยู่ในช่วงทดลองครับ
ทดลองดู โอ้โหนี่
มีโอกาสที่จะขยายให้มันใหญ่โตขึ้นกว่านี้อีกไหมพี่
ถ้ามันดีหรือว่าถ้ามันโอเคก็จะขยายไปเรื่อยๆครับ
ไปเรื่อยๆ
ครับ
ผมว่ามันโอเคนะท่านผู้ชมคือ การลงทุนเนี่ยแทบจะ 1% เองเพราะว่าแค่ซื้อแค่
ไอ้
ไอ้ไม้ก็มีอยู่แล้วในสวนก็ซื้อแค่อะไรนะพี่กระชัง
กระชังครับ
กระชัง
ครับ ซื้อกระชังมาใส่
มาแล้วก็
ครับผม
ไปจับหอยในคลองมา
ครับ
ใช่
แล้วก็มาเอ้ยมีหอยอีกสีหนึ่งสีทองนะพี่อันนั้นไปจับในคลองหรือว่าไป
ครับ
ไอ้สีทอง
ซื้อมา
ซื้อมาครับอันนี้ซื้อมาเพราะในคลองไม่มีนะครับ
ซื้อมา อ๋อซื้อมา
ครับ
สี
เออ
ใช่
ทองกับสีดำนี่มันแตกต่างกันยังไงพี่ หรือว่าเหมือนกันนั่นแหละ
ผมว่ามันคล้ายๆกันแต่ว่าสีสันเขาสวยจะน่าทานแล้วก็ราคามันก็เลยสูงกว่า
อ๋อผมว่าสีเนาะ
อ๋อ
ครับแต่เนื้อน่าจะคล้ายๆกันครับผม
คนนิยมกว่า
หอยเชอรี่สีทอง
อืม
ใช่เชอรี่สีทอง
ครับ
แจ๋วเลย
แล้วก็มีหอยเชอรี่สีดำสีทองสีดำ
สีทองสีดำ
เลี้ยงง่ายผมได้ไปดูใน YouTube นะไปดูใน Google การเลี้ยงที่ใช้งบน้อยที่สุดก็คือเลี้ยงปูบ้างเลี้ยงหอยเนี่ยประหยัดที่สุด
เลี้ยง ครับ
อ๋อครับผม
อืม
เพราะว่าจะกินพืชกินผักกินทุกอย่างครับ
ครับผม
พืชผักอะไรโยนลงไปให้เขาเขาก็กินได้หมด
ครับผม
ครับ
ก็ถือว่าเป็นประโยชน์มากเลยครับแต่กับวันนี้ของเราก็ที่พามา หาเฮียฮงแล้วก็มาดู
ครับ
วิธีการเลี้ยงหอยเชอรี่เนาะซึ่งบางคนก็
ครับ
ไม่เคยเห็นเลี้ยงในรูปแบบนี้เนาะบางคนเห็นกระชังอะเอ้ยเลี้ยงกบเลี้ยงปลา
ครับ ครับ
เนาะแต่มันก็จะมีกระชังแต่ว่าเอ๊ะทำไมกระชังมาเลี้ยงหอย
ครับ
เพราะปกติ เสี่ยบิวเคยเห็นไหมหอยหรือว่าบางคนที่คนอื่นเขาเลี้ยงก็ใส่รอง
ฮะ
นะใส่คุใส่รองใส่วง
ใส่วงก็มีครับ
ครับ
ใส่รองแต่ เลี้ยงในกระชัง
อืมฮะ
เนี่ยก็เลยไม่เหมือนเขา
ครับอันนี้
ใช่
เฮียเขาบอกแล้วว่าเลี้ยงแบบธรรมชาติ
เลี้ยงธรรมชาติ
ครับ
โอ้ถือว่าแจ๋วเลย
ส่วนผมเนี่ยไม่เค
ไม่เคย
ยเลี้ยงหอยแต่ว่าเคยแต่อยากกินก็ซื้อกิน
อ๋อ
ใช่
นะฮะผมอยากกินก็ซื้อกิน
ครับผม
ตลาดก็มี
นี่
ไปตลาด
ขาย
ตลาดมี
ก็ซื้อกิน
ใช่ครับ
เราเลยไม่รู้ว่าการเลี้ยงมัน ก็คือไม่ยากมันง่ายขอแค่คุณมีพื้นที่มีบ่อน้ำ
ครับ
ใช่ครับมีบ่อน้ำให้เขาอยู่
เป็นธรรมชาติ เป็นสวนแค่นั้นเองนะฮะ
ครับครับใช่ครับ
ท่านผู้ชม
ก็อยากจะบอกนะครับว่าท่านที่ดูรายการนะครับก็อาชีพอะไรก็แล้วแต่นะครับที่สามารถ สร้างรายได้ให้นะครับไม่ว่าจะเล็กหรือน้อย หรือ นิดเดียวก็ถือว่าเป็นเงินทั้งนั้นแหละครับผมก็ขอให้เราขยันอย่างเดียวเนาะก็
ครับผม
มีเงิน
เขาเรียกว่าบางอาชีพเนี่ยเหมือนเส้นผมบางภูเขา
ครับ ครับผม ภูเขาครับ
นะฮะ
นี่ครับอย่างเจ้าของสวนนี้ก็ตอนนี้ก็มีเงินพันกว่าล้านฮะ
ก็ไม่ธรรมดาครับเพราะว่ามีที่อยู่
ไม่ธรรมดา เฮียครับขออนุญาตกู้ก่อนเลย เอ๊ะยังไงเอ๊ะนี่คุณเป็นคนบอกให้มาพูดว่าเรื่องกู้เรื่องอะไรผมเลยเสียเลยเนี่ย
คือผมจะบอกคุณอย่างนี้
ว่า
ว่าสถานที่ตรงเนี้ย
ครับ
หลาย เป็นเกือบ100 ไร่นะแต่ว่าทีนี้ว่าเราให้มาดูแค่หอยเฉยๆ
อ๋อ
การเลี้ยงหอยเพราะว่ายังมีปลูกพืชปลูกผักปลูกอย่างเช่นอะไรพี่
เยอะแยะเลย
ฝรั่งครับ
ฝรั่งนะฮะ
กล้วย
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 หอม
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 กล้วยน้ำว้า
กล้วยน้ำว้า
โอ้โห
มะนาว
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 ครับแล้ว
นะฮะ
โอ้โหเยอะเลย
ก็ตอนนี้ผมลงเสาวรสครับ
สับปะรดนะฮะแล้วก็
นี่แหละ ครับเด็ด
เห็นบอกว่าส่วน ในน้ำนี่ก็เลี้ยงปลาด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับในน้ำมีปลาเยอะเลย
เขาก็ขึ้นปลานี่เดี๋ยวเราค่อยมาทำคลิปหน้า
โอ้โห ครับเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาแน่ๆ
แต่ว่าอยากให้รู้ว่าปลาเนี่ย1 ปี วิทย์ครั้งหนึ่ง
ประมาณปีครึ่งประมาณปีครึ่งถึง2
ปีครึ่ง
ปีครับจับได้
โอ้ตัวต้องใหญ่เลยปลาปี
ถึงจะจับทีนี่ได้เยอะไหมพี่เป็นเงิน
ครับ น่าจะ ไม่มากเท่าไรครับ ประมาณน่าจะสักแสนกว่าบาทอะครับ
โอ้โหนี่ขนาดไม่มากแล้วเนี่ยหลักแสน <laughs> นี่แหละครับผมท่านผู้ชมครับ
โอ้โห ไม่มากแสนกว่าบาทโอ้โหสุดยอดเลย เนี่ยเป็นรายได้นะเป็น
ครับ
คนสวนก็อย่างเงี้ยเนาะ
ครับผม
เจ้าของสวนเขาก็ได้แต่ตังค์นะ
มีคนดูแลสวนหรือยังพี่
ครับ
มีครับ
โอ้โหนึกว่ายังไม่มี
เพราะว่า เราก็เลยว่าจะมาสมัครอยู่ครับผม
<laughs> ผมจะได้พาลูกพาเมียผมมาดูแลสวนให้
ว่าจะดูแลเรื่องการตัดต้นไม้ไง
ครับผมชอบอยู่ธรรมชาติ
ครับผมครับก็วันนี้ก็เป็นประโยชน์มากก็ลาท่านผู้ชมเลยดีกว่า
ครับ ฮะ ขอบคุณเฮียเราด้วยนะครับ
ครับ
เนาะครับ
ครับ
ขอบคุณเฮียฮงนะครับ
ขอบคุณเฮียฮง ลำลูกกานะคร
ครับผม
ครับ
ับก็ท่านก็เฮียก็มีชื่อเสียงแล้วครับใครกดเข้าไป Google กดเข้าไปในเว็บไซต์กดเข้าไปใน Google Ad
ฮะ
เจอหมดเลย
มีเหรอครับ
ครับผม มีครับ
<laughs> ให้รู้มีบ้าง
คุณนี่ก็ไปเรื่อยเลย
ผมจะไม่รู้
ผมเชื่อแล้วนะเนี่ย
ก็เขาบอกว่าชื่อเสียงโด่งดังผมก็ไปทั่วเลยไงก็ชื่อเสียงโด่งดัง
เออ
ครับผมเป็นประโยชน์มาก
อ่ะ ครับผม
ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ
ครับผม
ครับ
ฝาก เสี่ยบิวลำลูกกานะครับก็คือ ยายแหวงของเรานี่เองนะครับ
ฮะ
ครับ
ครับยายแหวงก็คือหญิงยายแหวงนะครับก็
ครับผม ครับ
ช่วงนี้เราก็มา เป็นผู้ดำเนินรายการด้วยกัน
ครับมาเที่ยวสวนครับ
นะครับ มาเที่ยวสวนด้วยกันก็เลยมาทุกอย่างแล้วก็เนาะ
นะเพราะว่า เราหนีจากเมืองหลวง
เมืองหลวง
มาชายทุ่งมั่งมาอยู่ในสวนมั่ง
มาอยู่ป่า มาอยู่ป่า
อยู่สวน
อากาศดี
ครับผม
นะฮะ
แล้วฝากนิดนะครับอีกไม่นานเราก็จะได้ชมผลงานซีรีส์ ครับ นะยืนตรงเนี้ยก็ต้องมีนักแสดงแน่ๆแต่ผมไม่รู้ว่าใครก็เดี๋ยวไปดูในซีรีส์เอาแล้วกัน
ครับผม ครับได้ยินข่าวว่าเฮียฮงจะเล่นเป็นกำนัน
พูดเป็นเล่นไป
ครับผมเนี่ยที่แรกรับบทเป็นผู้จัดการ
ผู้จัดการ
แต่ว่ามีคนท้วงติงมาว่าบทผมเหมาะสำหรับคนรับรถหรือเป็นยามสวัสดีครับ
Security
ครับผม
โอเคเยี่ยมเลยครับ โอเคครับขอบคุณครับสำหรับวันนี้ครับงวดหน้าจะไปที่ไหนหรือเจอกันที่ไหนก็ติดตามพวกเราได้นะครับกับรายการเที่ยวไปสไตล์ไชยภัทรครับ
สไตล์ไชยภัทรครับ
ขอบคุณครับผม
ครับผม
ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ